ทุกคนค่ะ มาเด้อจ้า มากินไส้กรอกนำกันจ้า นี่เต็มถาดเลยวันนี้พามากินไส้กรอกจ้ะ ไส้กรอกหมูวุ้นเส้น ทำเองกินเองค่ะ มาเด้อมาเด้อเผื่ออยากแซ่บนำน่ะ นี่ ก่อนกินเราก็ต้องเปิดต่ำก่อนนะคะ มาเด้อจ้า ทำกินด้วยทำขายด้วย <laughs> มีน้ำจิ้มให้ด้วยค่ะ จิ้มมะขามเปียก สองลูกไปเลย
สองลูกอะ
เอาลูกเบอร์
อืม เผ็ดไหม
ชิมดู เผ็ดอยู่มั้งเผ็ดไหม อย่ามาขี้ตัว
ไม่เผ็ด เผ็ดไงไม่เผ็ด
เผ็ดนิดนึง <laughs> พริกเกาหลี อ่ะ
ไม่ตก
อืม
อืม ไม่เผ็ดทำไม
เธอกี่ตัว มันเผ็ดอยู่แต่มันไม่เผ็ดหลาย พริกบ้านเฮานี่เผ็ดอีหลี อืม แซ่บ
อืมสองลูก อืม อร่อย
ขิงดอง
อืม พริกหวานอืมสีแดง
อืม อืม มันแล่นลงคอ ทีละสองไปเลยจ้ะ อืม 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 อันไหนเผ็ดกว่า
อืมสีแดง
อืม อร่อยนะ
อืม
น้ำหมกมาแล้ว อืมแป้ง อ่าชื่นใจ เสียบ นี่ คือคำใหญ่แท้
มันติดกัน
เออมันติดกัน <laughs> คำใหญ่จัง อืม อืม อืม
อืม
อืม อืม อืม ครับ ทำเองแซ่บเอง อ่า เผ็ดอยู่นะ พริกเขียวอะ
สีแดงไม่ค่อยเผ็ด
เมื่อกี้เธอยังว่ามันเผ็ดอยู่เลย อืม อืม มาละ น้ำมูกอ่ะ อ่ะ เผ็ด
อืม
อืม เป็นสองอันไปเลย อันนี้อันใหญ่
กินคำเดียวไปเลย
โอ้ อืม
คำเดียวใหญ่
ไม่ลำปาก ไป
ๆอืม
อ่ะ มุกอะไร อ่ะ มันจื้นใจ อืมติดกัน มันเป็นแผ่นบางมันติดกัน อืม พริกเกาหลียับหยับ เอ้ย อืม อืม อืมอืมแล้ว
อิ่มแล้ว คำสุดท้าย
มันอิ่มเพราะว่ามันเป็น มีทั้งข้าวมีทั้งเส้นอะ
คำสุดท้ายมา
จอกนี้เป็นจอกสุดท้ายอะ บอก
มาเอาสุดท้าย
กินก่อน
เอากิน กับแก้มตามหลัง
อืม เป็น อ่า อืม
อืม
อิ่ม เพราะว่ามัน มันเป็นทั้ง มันมีทั้ง วุ้นเส้นแล้วก็มีทั้งข้าวจ้ะทั้งหมู มันก็เลยอิ่ม
อืม
อืม เป็นแบบนั้นเลย
อิ่มมาก
อืม กินแล้วมันจะ แซ่บจ้ะ อิ่มแล้วค่ะทุกคน อิ่มแล้วจ้ะ อุ๊ย <laughs> โตเกือบคว่ำ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ที่เข้ามากดไลค์ให้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้อิ่มมากเลยค่ะ บ๊ายบาย